yositpha Channel สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ room tour ของคน คลั่งรัก ก็จะมารีวิวห้องของตัวเองนะคะที่ แต่งไว้เพื่อให้รู้ว่าเราเนี่ยคลั่งรักนะคะดูก็รู้นะจ๊ะว่าเป็นการคลั่งรักใครนะคะก็จะเริ่มรีวิวกันก่อนเลย ดูจากคลิปแล้วนะคะเริ่มจากโน้ตบุ๊กนะก็เป็นรูปหมอไปอันดับแรกเลยนะคะแล้วก็จะหนีใครไปไม่พ้นเลยนอกจากจอหลักก็ยังคงเป็นหมอไปค่ะโอเคโอเคเป็นการรีวิวห้องเนาะมีการแพนกล้องเล็กๆเล็กน้อยนะฮะห้องก็จะเป็นแบบว่า feel รถไฟฟ้ามองออกไปข้างนอกนะฮะค่อยๆ pan ค่อยๆ pan รูปแรกจ้ารูปแรกเป็นหมอไปจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าหมอไป ทับใจที่สุด รูปนี้ก็คือเราที่มาที่ไปมันจะมีความติดเลทนิดนึงแต่ว่าเบื้องต้นแล้วเนี่ยมันเห็นผู้ชายกับงูไม่ได้บ่าได้เลยก็แบบเอ้ยไหนๆหมอไปเขาก็แต่งตัวเรียบร้อยก็แบบเอ้ยจับแก้ผ้าหน่อยอะไรอย่างงี้ให้แบบดูมีความแบบ BDSM มีความเรท20บวก18บวก20กว่า22 23 24 25 26บวกนะฮะแล้วก็มีความแบบผูกเชือกจับน้องผูกเชือกเห็นแก้มก้นอะไรอย่างงี้นะส่วนไอ้ตัวสลามตัวน้อยๆก็ นั่นแหละเอามาปิดนิดๆหน่อยๆให้มันแบบวับวับแวมแวมนะคะ feel แบบเซ็กซี่ sexy boy นะฮะโซผัวที่สุดนะฮะไม่ได้ทะเลาะกันหรือไม่ได้อะไรกันนะคะแต่ว่าแบบ อยากผูกเธอไว้ผูกใจเราสองคนเอาไว้นะคะ แล้วก็ด้วยความที่แบบอีเจ้าของห้องค่ะชอบปิกาจูด้วยค่ะมีความแบบเป็นทาสปิกาจูด้วยแล้วก็เป็นทาสหมอไปด้วยยังไงก็ให้ช่างอะค่ะไม่ใช่ช่างสิให้คนวาดรูปอะค่ะ mix and match กันไปเลยกับคอนเซ็ปต์ภาพนี้จะมีความแบบสวยงามมีความแบบใช้สีสันที่ดูฉูดฉาดแล้วก็แน่นอนค่ะจับหมอไป มาแต่งชุดซาโตชิได้หรอได้ดิก็คนมันอยากจะให้เขาแบบ mix and match อะเข้าใจปะงูเงอก็คือเป็นสีเหลืองเป็นงูปิกาจูงูสายฟ้าใดๆโอยแล้วแค่นั้นไม่พอนะค่ะมาที่อีน้องปิกาจูสุดรักของเราด้วยความที่คลั่งรักทั้งปิกาจูแล้วก็คลั่งรักทั้งหมอไปก็เอาน้องมาทำไมคะมาใส่ชุดนะคะหมอไปไปเลยเป็นปิกาจูสุนะคะเป็น BAIZhu ของจริงนะคะอันนี้ก็คือแบบความอยากอวดเล็บด้วยว่าเราแบบชอบคลั่งรักปิกาจูก็ กระแดะโชว์เล็บนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะเป็นในส่วนของการ plan สวยๆอวดค่ะอวดอ่ะอวดค่ะหมอปลายค่ะ หมอไปแบบเซ็กซี่หน่อยค่ะ โอ้ยยะ อวดค่ะอวดอ่ะ pan ไป pan มาอวดอ่ะโอเค เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม อันนี้เป็นแบบแสงแบบตอนปิดไฟปิดม่านเป็นแสง fill light แบบกลางคืน ภาพก็จะมีความนวลนีขึ้นนิดนึง แล้วก็แบบว่ามีความสวยงามมากขึ้น มีความขรึมมากขึ้น ยังอยากจะอวดต่อก็คือซูมค่ะซูมมาวาดมาแพงนะ วาดมาแพงเนาะจ้างคนวาดวาดมาแพงคุยคอนเซ็ปต์กันนานมาก แล้วก็ช่างเนี่ยคนวาดก็ตั้งใจวาดให้เรามากงานดีงานเนี้ยมันก็อยากจะแบบอวดนิดนึงอะไรอย่างนี้อ่ะสุดท้ายก็มากลับมาที่โต๊ะคอมกันก่อน โต๊ะคอมก็ยังคงเห็น เป็นภาพ fan art หมอไปกับกองไพโมเจมนะ แล้วก็อันนี้เป็น ID Genshin ที่แน่นอนว่า ดองเพชรตั้งแต่การอยู่มารอบแรก จนการอยู่ใหม่รอบออกไปใหม่ออกมากลับมากลับมากลับไป rerun ไปแล้ว rerun อีกนะ จนณปัจจุบันนี้อันนี้เป็นเพชรฟรีที่เติม BP กับทำกิจกรรมอย่างเดียวอยู่ที่ 100,000 กับ 32 Intertwined Fate จ้า มาสักทีนะคะหมอไป รอนานแล้ว คลั่งรักขนาดนี้แล้ว มาสักทีนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม channel yositpha กันได้นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ